สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดู กล้า หอม เราเพาะในถาดขนมจีนแบบนี้นะคะ เอาแค่ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ย้ายกล้าได้เลย ถ้าเกิดว่าเขาโตกว่านี้รากเขายาวมากเลย มันก็กระทบกระเทือนเยอะนี่เห็นไหมขนาดนี้รากเขายังยาวขนาดนี้เลย นี่ค่ะทุกคนแล้วก็เอาลงใน กระบะปลูก แล้วก็เอาไม้ เสียบลูกชิ้นจิ้มลงไปเลยนี่ทำง่ายๆทำหลุมละ3ต้นจะพอดีแล้วเราก็ อีกสักประมาณ2อาทิตย์แล้วก็ ย้าย ในกระถาง เพื่อที่จะขายเนาะ ดึงขึ้นมาง่ายๆนี่ รากเขาประมาณนี้ค่ะ ถึงไม่ขายก็ทุกคนทำไว้ ดู ทำไว้แต่งสวน แล้วต้นเขาใหญ่อวบมากพันนี้ เราก็จะไปจัดไว้ในสวนเวลามีลูกค้ามาซื้อผัก อยากได้กระถางต้นหอมก็ยกไปเลย ต้นเขาจะใหญ่มาก ถึงมีนาเมษาก็ยังสวยจัดเลย นี่ค่ะทำแบบนี้นะคะทุกคนไปแล้ววันนี้